สวัสดีครับ วันนี้ช่องวิถีคนสุรินทร์พาทุกท่านมาเดินตลาดนัด ถนนคนเดินเพื่อนตลาดนัดถนนคนเดินวันอาทิตย์เนาะทุกเย็นวันอาทิตย์ที่ ทุกเย็นวันอาทิตย์เนาะวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราพาทุกท่านมาชมบรรยากาศแถวตลาดนัด ในชุมชนเพื่อนในชนบทเนาะของภาคอีสานตอนล่างของเรา วันนี้ชาวบ้านไม่ได้เข้าในตัวเมืองเนาะมาหาซื้อของในตลาดนัดเพื่อน ก็ เป็นช่วงฤดูฝนเนาะ ท้องฟ้าก็ครึ้มๆฝนเหมือนจะตกอีกแล้วเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะ วันนี้ก็ เดินซื้อของในตลาดนัดพ่อค้าแม่ค้าก็ขายของเนาะ เป็นการใช้ชีวิตในชนบท ของภาคอีสานเราช่วงฤดูฝนก็ ไปไหนมาไหนลำบากเพราะว่า ฝนก็จะตกตลอดเนาะ บางทีเหมือนจะตกแต่ก็ไม่ตก บางทีก็อยู่ๆก็ตกเนาะ อันนี้ก็รีบเร่งซื้อกับข้าว คนเยอะมากเลยเพื่อนต่างคนต่างรีบเนาะ หาซื้อกับข้าว เพื่อจะได้กลับเนาะเพราะว่ากลัวฝนตก บรรยากาศช่วงเย็นเนาะ แถว ชนบทอีสาน บ้านเราเนาะ เราคงไม่ได้บรรยายเยอะเนาะเพื่อนเดี๋ยวชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆเนาะ เราไม่ได้บอกพิกัดว่าอยู่ตรงไหนเด้อเพื่อนขออภัยเนาะที่ไม่ได้บอกว่าอยู่ที่ไหน ให้ชมบรรยากาศเพลินๆไปก่อน อันนี้ก็จะสิ้นเดือนแล้วเนาะวันที่ยี่สิบเจ็ดแล้ววันนี้ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราวิถีคนสุรินทร์ได้ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกเนาะ เพื่อนๆก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะกด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิป ดีๆให้กับเพื่อนๆได้ชมกันอีกเนาะ ก็เป็นบรรยากาศโดยรวมในตลาดนัดแถวชนบทแถวชุมชนในภาคอีสานตอนล่างของเราเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอตัวไปก่อนเด้อเจอกันในคลิปต่อไปครับเดี๋ยวชมบรรยากาศกันต่อเนาะ